ซึ่งในขณะนั้นไม่มีใครคิดว่าอันเดรส ตูเญซนั้นจะออกจากทีมบุรีรัมย์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทีมบุรีรัมย์ซึ่งหลังจากนั้นมันมีช่องทางครับช่องทางในการที่แต่ละทีมเนี่ยมีการเปิดตลาดนักเตะรอบพิเศษของไทยลีกขึ้นมาแต่ท้ายที่สุดครับสิ่งที่ช็อกแฟนบอลมากๆนั่นก็เกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบ มีการประกาศยกเลิกสัญญากันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทางอันเดรส ตูเญซซึ่งเป็นการปิดฉากแยกทางกันหลังจากที่อยู่กันมันยาวนาน หก ปีเต็ม อันเดรส ตูเญซในวันที่ไม่มีสัญญาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดอยากจะเสริมทัพเข้ามาซึ่งท้ายที่สุดแล้วอันเดรส ตูเญซก็เซ็นสัญญากับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด
Main Stand Stories Beyond Ballthai เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับ อยู่กับผม จอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์และนี่คือรายการ Beyond Ballthai เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Main Stand Thailand ครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของนักเตะแนวรับชาวเวเนซุเอลาคนหนึ่งครับที่เข้ามาเป็นตำนานกองหลังในศึกฟุตบอลไทยลีกนั่นก็คืออันเดรส ตูเญซและปัจจุบันก็อยู่กับทีมที่เป็นแชมป์เก่าของศึกฟุตบอลไทยลีกนั่นก็คือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจริงๆเรื่องราวของอันเดรส ตูเญซนั้นไม่น่าจะมีรอยต่อกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟต่างชาติของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในสมัยหนึ่งเขาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาคว้าแชมป์ไทยลีกได้ถึงสี่สมัย เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยแล้วก็ลีกคัพอีกสองสมัยซึ่งเขาเตรียมตัวที่จะจากออกจากรังปราสาทสายฟ้าด้วยความสมบูรณ์แบบและเป็นตำนานแต่ท้ายที่สุดแล้วมีเรื่องราวมากมายในช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เขายังอยู่ในประเทศไทยและสุดท้ายก็เป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่ได้ตัวเขาไปช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก่อนอื่นผมขอย้อนกลับไปเมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า ก่อนนะครับปลายปี สองพันสิบเก้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ไทยลีกพวกเขานำมาจนถึงนัดสุดท้ายเกมสุดท้ายครับแชมป์หรือถ้วยแชมป์ของไทยลีกเนี่ยอยู่ในมือของพวกเขานัดสุดท้ายบุรีรัมย์เจอกับทางเชียงใหม่ เอฟ ซี แต่เกมวันนั้นครับมันน่าเสียดายสำหรับแฟนบอลของปราสาทสายฟ้าเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยทำได้แค่เสมอกับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับและก็ปล่อยให้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดหรือว่าลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในปัจจุบันเนี่ยคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จซึ่งถือว่าเป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์นะครับสำหรับศึกฟุตบอลไทยลีกของทางกวางโซ้งมหาภัยซึ่งการพลาดแชมป์สมัยที่เจ็ดของบุรีรัมย์ในครั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แค่แฟนบอลผิดหวังไม่ได้ทำให้แค่นักเตะไทยผิดหวังแต่มันทำให้ นักเตะต่างชาติหนึ่งคนคนหนึ่งเนี่ยผิดหวังมากๆนั่นก็คืออันเดรส ตูเญซเพราะว่าเขาเนี่ยคาดหวังกับการได้แชมป์ในครั้งนั้นแบบสุดๆแล้วก็ก่อนที่จะอาจจะมีการขยับขยายเดินทางกลับประเทศหรือว่าอะไรยังไงต่อซึ่งการพลาดเป้าการเฉลิมฉลองในครั้งนั้นเนี่ยอันเดรส ตูเญซได้กล่าวกับเรานะครับว่ามันเป็นการทำแชมป์หลุดมือในเกมสุดท้ายเนี่ยซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นหลังเกมวันนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ตามมาคือมันเจ็บปวดทางด้านจิตใจเกินกว่าที่เขาคิดเขาใช้เวลาทำใจอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนเต็มแต่หลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะอยู่กับบุรีรัมย์ต่อแล้วก็คาดหวังที่จะคว้าแชมป์กับบุรีรัมย์ซึ่งหลังจากจบฤดูกาล สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นเขาก็ตั้งเป้าหมายอย่างมั่นมากๆว่าเขาจะต้องกลับมาคว้าแชมป์ในปี สองพันยี่สิบ ให้ได้ซึ่งเป็นแชมป์ไทยลีกแต่ทว่าหลังจากเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบ ไป สี่ เกมแรกบุรีรัมย์เนี่ยสามารถเอาชนะได้แค่หนึ่งเกมแล้วก็เสมออีกหนึ่งเกมเก็บได้แค่สี่แต้มเท่านั้นครับจากสี่เกมแรกทำให้สปิริตของทีมทำให้บรรยากาศของทีมหลายต่อหลายอย่างมันดูลดลงแล้วก็ระส่ำมากเลยทีเดียวก่อนที่โลกใบนี้จะเจอกับสถานการณ์ที่ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกหนีมันได้นั่นก็คือการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ทำให้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีการตัดสินใจพักเบรกไทยลีกทั้งหมด หก เดือนเต็มก่อนที่จะกลับมาเล่นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในเดือนกันยายนเมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งในขณะนั้นไม่มีใครคิดว่าอันเดรส ตูเญซนั้นจะออกจากทีมบุรีรัมย์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทีมบุรีรัมย์ซึ่งหลังจากนั้นมันมีช่องทางครับช่องทางในการที่แต่ละทีมเนี่ยด้วยการเว้นว่างจำนวน หก เดือนเต็มนั่นก็ทำให้มีการเปิดตลาดนักเตะรอบพิเศษของไทยลีกขึ้นมาแต่ท้ายที่สุดครับสิ่งที่ช็อกแฟนบอลมากๆนั่นก็เกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบ มีการประกาศยกเลิกสัญญากันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทางอันเดรส ตูเญซซึ่งเป็นการปิดฉากแยกทางกันหลังจากที่อยู่กันมันยาวนาน หก ปีเต็มระหว่างสโมสรแห่งนี้และก็กองหลังดีกรีทีมชาติเวเนซุเอลาซึ่งข่าวในตอนแรกนั้นมีการเปิดเผยว่าตูเญซเนี่ยเป็นคนที่ต้องการยกเลิกสัญญาเองครับเพื่อกลับไปใช้ชีวิตที่สเปนกับครอบครัวนั่นก็หมายความว่าแฟนบอลชาวไทยในช่วงนั้นเนี่ยจะไม่สามารถที่จะได้เห็นอันเดรส ตูเญซเล่นฟุตบอลไทยลีกแล้วเพราะว่าเขาก็อายุ สามสิบสาม ปีแล้วแล้วก็เขาก็อยากจะกลับไปอยู่ที่ประเทศสเปนซึ่งครอบครัวของเขาอยู่ที่นั่นเขาโตที่นั่นซึ่งในช่วงเวลานั้นตูนเยสก็ให้สัมภาษณ์ครับว่าเขาไม่ปฏิเสธเลยว่าเขาต้องการกลับที่ประเทศสเปนตลอดเวลาเพราะว่าครอบครัวของเขานั้นอยู่ที่นั่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากกลับก็จริงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำได้เพราะเขาเคารพแล้วก็ยังจะอยากที่อยู่ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อเนื่องไปนานๆแต่การแยกทางกับบุรีรัมย์เนี่ยก็ทำให้เขาตัดสินใจอย่างมั่นเหมาะและก็เด็ดขาดว่าเขาจะกลับประเทศสเปนแน่นอนครับว่าตูนเยสเนี่ยรักบุรีรัมย์แล้วก็อยู่ที่นั่นมากว่า หก ปีซึ่งหลังจากการแยกทางกับบุรีรัมย์ไม่มีใครคิดว่าเขาจะอยู่ที่ประเทศไทยต่อหลังจากนั้นจริงๆแล้วอันเดรส ตูนเยสก็มีความคาดหวังที่จะได้กลับประเทศสเปนคือเขาไม่ได้มองเรื่องของการเล่นไทยลีกต่อแล้วนะฮะตูนเยสบอกว่า หลังจากที่เขาตัดสินใจจะกลับสเปนอย่างแน่นอนแล้วเนี่ยเขาได้คุยกับเอเย่นต์ครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ช่วยหาสโมสรใหม่ที่ประเทศสเปนให้หน่อยเพราะว่าเขาคิดถึงครอบครัวคิดถึงเพื่อนฝูงที่นั่นเขาจากบ้านที่ประเทศสเปนมาเจ็ดปีเต็มครับในวันที่เขาจากมาเนี่ยเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยครับอายุประมาณสักยี่สิบหกและเขาอยู่ที่ประเทศไทยกับบุรีรัมย์เนี่ยจนถึงสามสิบสามครับแน่นอนว่าเป็นช่วงชีวิตตั้งแต่ยี่สิบหกจนถึงสามสิบสามเนี่ยมันเป็นช่วงชีวิตวัยรุ่นนะมันทำให้เขาเนี่ยคิดถึงครอบครัวคิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อนฝูงคิดถึงการแฮงเอาท์คิดถึงทุกอย่างครับที่ประเทศสเปนเขาก็อยากกลับไปเล่นฟุตบอลที่ประเทศสเปนซึ่งประเทศสเปนเนี่ยแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะเกิดที่เวเนซุเอลาแต่ตัวเขาเนี่ยย้ายพร้อมครอบครัวมาอยู่ที่ประเทศสเปนตั้งแต่อายุเจ็ดขวบครับแล้วก็เล่นฟุตบอลโดยเล่นฟุตบอลเนี่ยเซ็นสัญญากับสโมสรเยาวชนท้องถิ่นก่อนครับในแคว้นกาลิเซียจนเมื่ออายุสิบเจ็ดปีเนี่ยเขาก็ได้โอกาสเซ็นสัญญากับสโมสรเซลตาบิโกซึ่งถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ประจำแคว้นแล้วก็เล่นฟุตบอลจนถึงขั้นได้ลงสนามในศึกลาลิกาสเปนแน่นอนว่าตูนเยสผูกพันกับประเทศนี้อย่างมากแล้วก็เขาพร้อมเหลือเกินที่จะกลับไปแต่สถานการณ์ของโรคโควิดในประเทศสเปนในตอนนั้นเนี่ยมันแย่มากๆครับตูนเยสบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะหาเที่ยวบินกลับประเทศสเปนได้เลยแม้แต่เที่ยวเดียวในช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดอย่างหนักมากๆที่ยุโรปซึ่งตอนนั้นน่ะประเทศไทยเนี่ยแพร่ระบาดนิดเดียวครับไม่ได้เยอะมากหากเทียบกับในยุโรปโดยจริงๆแล้วเนี่ยตูนเยสเนี่ยพยายามหาลู่ทางอื่นแต่ก็ไม่สามารถที่จะหาไฟบินที่จะกลับไปถึงปลายทางคือประเทศสเปนได้เลยยิ่งเวลาผ่านไปผู้ป่วยในประเทศสเปนก็เยอะขึ้นแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าการฉีดวัคซีนมันยังไม่เกิดขึ้นครับในช่วงประมาณสักกลางปีที่แล้วซึ่งทำให้ตัวของเขานั้นมาคิดครับว่าการกลับไปหาครอบครัวมันเป็นทางเลือกที่ถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าในตัวเขาเนี่ยลูกและภรรยาของเขานั้นอยู่ที่ประเทศไทยพร้อมกับเขาตูนเยสบอกว่าช่วงนั้นเขาเครียดมากๆครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยการตัดสินใจไปซ้ายกลับประเทศสเปนมันก็เป็นเรื่องที่ยากหาไฟไม่ได้ส่วนจะไปทางขวาเราก็จากกับบุรีรัมย์มาแล้วไม่มีสัญญากับสโมสรไหนเลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วตูนเยสเนี่ยก็มีช่องทางในการที่อาจจะโยกย้ายไปเล่นฟุตบอลในลีกเอเชียหรือว่าลีกอาเซียนทีมอื่นๆเขาก็คิดเหมือนกันครับและอีกด้านหนึ่งของภรรยาเนี่ยเขาก็ได้พูดกับทางตูนเยสว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่มีสโมสรที่ประเทศสเปนจริงๆกลับไปแล้วมีโอกาสสุ่มเสี่ยงในการที่จะติดเชื้ออยู่ที่นี่ต่อไหมและมันประจวบเหมาะครับมันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดโดยคุณประวินพิลมภักดีประธานสโมสรอยากจะขยับขยายยกระดับสโมสรให้ขึ้นมาอยู่ในระดับเลเวลเดียวกับการลุ้นแชมป์โดยคุณประวินพิลมภักดีเนี่ยใช้เวลาขบคิดอยู่นานมากว่าจะตอบแทนเหล่าแฟนบอลอย่างไรเมื่อปี สอง พันสิบเก้า พวกเขาตกชั้นไปสู่ไทยลีก สอง ก็ยังมีแฟนบอลเข้ามา support อย่างมากมายจนกระทั่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีก หนึ่ง ได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบ อันเดรส ตูเญซในวันที่ไม่มีสัญญาเป็นหนึ่งใน choice เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดอยากจะเสริมทัพเข้ามาเพื่อจะผนึกกำลังกับนักเตะในตำแหน่งแนวรับอย่างวิกเตอร์คาโดโซซึ่งเป็นนักเตะต่างชาติเช่นเดียวกันรวมถึงอิราฟานฟานดี้อีกหนึ่งนักเตะต่างชาติชาวอาเซียนชาวสิงคโปร์ในตำแหน่งแนวรับกลายเป็นว่านี่คือดีลครั้งใหญ่ของปีที่แล้วซึ่งตูเญซบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนไปขบคิดมากมายว่าสัญญามันต้องซับซ้อนตูเญซบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเรื่องแบบนี้ฮะเรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดจนถึงตอนนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนวันที่เขาต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นวันที่เขาได้ข้อเสนอจาก บี จี ที่ปฏิเสธได้ยากซึ่งท้ายที่สุดแล้วอันเดรส ตูเญซก็เซ็นสัญญากับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดและมันก็มีเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่ก็น่าเห็นใจตูเญซเหมือนกันนะเพราะว่าการแข่งขันของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์เนี่ยหลังจากนั้นต้องมีการเลื่อนออกไปเนื่องจากอัสบาอิสมาตุลาเยฟซึ่งเป็นกองกลางชาวอุซเบกิสถานที่เข้ามาอยู่ในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้เกมแรกของตูนเยสที่จะได้เจอกับบุรีรัมย์เนี่ยถูกเลื่อนออกไปซึ่งก่อนหน้าเกมการแข่งขันนั้นเพียงหนึ่งวันตูนเยสเองก็ได้รับข่าวร้ายครับจากประเทศสเปนว่าคุณพ่อของเขานั้นเสียชีวิตลงซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพวกพวกเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าตูนเยสเนี่ยเองก็เสียคุณแม่ไปในช่วงหนึ่งที่เขาต้องขอทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับไปอยู่ที่ประเทศสเปนแล้วก็ไปเซ็นสัญญาระยะสั้นกับทางเอลเช่ซึ่งตูนเยสเองก็เสียใจครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับประเทศสเปนได้แต่ด้วยความที่เป็นนักกีฬาอาชีพแท้ๆด้วยความที่เป็นมืออาชีพอย่างมาก professional สุดๆเขาก็ลงสนามหลังจากนั้นอย่างเต็มที่และสุดท้ายครับอันเดรส ตูเญซก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดเมื่อคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกให้กับกระต่ายแก้วโดยผลงานของ บี จี เนี่ยดีกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งถือว่าเป็นรองแชมป์เนี่ยสิบสี่คะแนนครับเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนกับหกสิบสามคะแนนห่างกันถึงสิบสี่แต้มกับซีซั่นที่มีเพียงแค่สามสิบนัดครับโดยสถิติของ บี จี เนี่ยแพ้แค่หนึ่งเกมชนะยี่สิบสี่นัดแล้วก็เสมออีกห้านัดซึ่งฤดูกาลนี้อันเดรส ตูเญซก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดและนี่คือเรื่องราวของอันเดรส ตูเญซนะครับในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือจากการที่จะต้องกลับประเทศสเปนกลายเป็นการที่อยู่ประเทศไทยและก็สามารถคว้าแชมป์ไทยลีกได้อีกสมัยกับทีมใหม่เป็นเรื่องราวที่วันนี้ผมนำมาฝากทุกท่านทุกท่านสามารถติดตามเรื่องราวดีๆครับเรื่องราวสนุกๆของวงการฟุตบอลไทยได้ที่ YouTube ของ Main Stand Thailand ผ่านทางรายการ Beyond Ballthai ในทุกสัปดาห์นะครับแล้ววันนี้ผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast